สหภาพยุโรปแตกเละ แผนระดมเงินอาวุธทหารให้ยูเครนล่ม วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ไม่ทันถึงไหนกันนะคะ แผนเติมเงิน เติมอาวุธให้ยูเครนของ อี ยู ล้มเหลวซะแล้ว เพราะยุโรปมีความเห็นต่างกันมาก ในการที่จะยื้อสงครามยูเครนต่อไปหรือไม่แผนการของคาจาหรือไคยา คลาส หัวหน้าการทูตยุโรป ตำแหน่งทางการของเขานะคะ รองประธานคณะกรรมาธิการยุโรป ที่หวังจะระดมเงิน ระดมความช่วยเหลือทางทหาร สี่หมื่น ล้านยูโร หรือ สี่จุดสาม หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เขาต้องการเอาเงินเนี้ยให้ยูเครน จำนวนนี้มันมากกว่าเดิม ซึ่งมีมติแล้ว สองหมื่น ล้าน ให้เพิ่มอีกเป็นสองเท่า ก็เสร็จสิคะ ล้มเหลว หลังการประชุมผู้นำสหภาพยุโรปที่บรัสเซลส์ แผนการถูกลดทอนจำนวนเงินลงอย่างมาก จากความทะเยอทะยานดั้งเดิม คือตั้งเป้ามาจะเอาตังไปแล้วก็เผื่อได้หน้าได้ตาในการเป็นหัวหอกของ อี ยู ผลมันตรงกันข้ามเลยค่ะ ปัญหาเริ่มตั้งแต่คายาคาลาส ไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคือสมาชิก อี ยู ไม่ค่อยโปรดนางเท่าไหร่นัก เดิมเธอวางแผนที่จะส่งกระสุนปืนใหญ่ให้เคียฟ หนึ่งจุดห้า ล้านนัดภายในปีนี้นะคะ แต่ฮังการีวีโต้คัดค้านเลย เธอก็เอาใหม่ค่ะ หวังว่าพันธมิตรประเทศอื่นๆจะเต็มใจร่วมสนับสนุน แต่น่าเสียดายแผนของเธอไม่รอด ความเป็นจริงแล้วประเทศใน อี ยู ความสนใจที่จะช่วยเหลือเคียฟแตกต่างกันมาก ประเทศทางใต้ ซึ่งห่างไกลจากรัสเซีย กระตือรือร้นน้อยกว่า เพราะมั่นใจว่ารัสเซียคงไม่มาบุกหรอก แม้แต่ฝรั่งเศสเองนะคะ ซึ่งเป็นตัวตึง ยังลังเลที่จะเห็นชอบเรื่องเพิ่มเงินอีกเนี่ย คลาสพยายามปรับลดเป้าหมายที่ตัวเองต้องการ เอ่อ ลดลงมาเหลือ อ่ะ ขอ ห้าพัน ล้านยูโรสำหรับไปซื้อกระสุน สอง ล้านนัดให้ยูเครน ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ มีการสนับสนุนไม่เพียงพอ คือมีผู้ต้านเยอะ ปกติ เอ่อ หลักการของ อี ยู ทุกมาตรการ ทุกมติจะต้องได้รับความเห็นชอบแบบเอกฉันท์นะคะ งานนี้จะซื้อกระสุนอีก เอ่อ สองล้านนัดเนี่ย ฝรั่งเศส อิตาลี สโลวาเกีย ค้านเลยค่ะ ประเทศสมาชิกควรจะมีส่วนร่วมโดยสมัครใจเท่านั้น เฮลสิคะ คลาส สเปนกับอิตาลียิ่งหนัก ทั้งไม่เห็นด้วยเรื่องจำนวนเงินที่จะไปให้ยูเครน ทั้งไม่เห็นด้วยที่จะส่งทหารไป สรุปว่าเกิน ห้า ประเทศนะคะที่เป็นสมาชิก อี ยู คัดค้านท่านผู้นี้ เป็นผู้หญิงซึ่งออกหน้ามากว่ายังไงจะต้องสนับสนุนยูเครน ที่จริงก็มีจำนวนไม่น้อยนะคะที่ให้การสนับสนุน แต่ประเทศหลักๆไม่เอาด้วย นักการทูตต่างวิจารณ์ว่าคลัสทำตัวเหมือนว่าเป็นนายเหนือหัวมาสั่งนั่นล่ะค่ะ ท่าทีแบบนี้ยิ่งโดนต้านก็ไปใหญ่ ไม่ได้ปรึกษาหารือประเทศสมาชิกอื่นๆก่อนการประชุมเลย พูดง่ายๆก็คือไม่ล็อบบี้ มั่นใจว่ายังไงทุกคนก็ต้องทำตามที่ตัวเองเสนอ ผลมันตรงกันข้ามเลยค่ะ มันต้องในทางการทูตการเมือง ต้องมีการคุยกันก่อน ก่อนที่จะมีการลงมติหรือมาประชุมใหญ่ นี่มั่นใจมาก มาแบบมั่น ผลออกไปหน้าหงายสิคะ รวมถึงไม่เคยสร้างเอ่อสัมพันธ์ที่ดีกับพันธมิตรประเทศสำคัญสำคัญ เลยถูกเมินค่ะ วิเคราะห์สถานการณ์ผิดพลาด ก็เลยพลาดการสนับสนุนจากพรรคพวก คิดว่ายุโรปเกือบจะทุกประเทศหรือส่วนใหญ่ลายตัวตึง จะหนุนให้รบต่อ ความจริงมันไม่ใช่ ยุโรปกำลังเร่งสร้างแผนการป้องกันประเทศในภูมิภาค ในช่วงที่ค่อนข้างจะแน่ใจว่าสหรัฐจะถอยออกไป ถือเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าจะมีการปรับโครงสร้างครั้งใหม่ในด้านระเบียบความปลอดภัยระดับโลก ที่จริงมันไม่เกี่ยวกับระดับโลกหรอก เกี่ยวกับยุโรปละเป็นหลัก นับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเข้ารับตำแหน่ง ผู้ผลิตอาวุธ military complex ของสหรัฐถูกกีดกันนะคะ ไม่ให้เข้าร่วมแผนการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศฉบับใหม่ของสหภาพยุโรป ผู้นำยุโรปยังหารือถึงการลดระดับลดการมีส่วนร่วมของสหรัฐในนาโตอีกด้วย คือคนที่จะลดระดับไม่ใช่ยุโรปนะคะ มันขึ้นต่อสหรัฐโดยทรัมป์เขาตั้งใจ cut loss ลดขาดทุนในศึกตัวแทนยูเครนแล้ว ยังผลักภาระให้ยูเครนเอ่อจะต้องได้รับการช่วยเหลือจากยุโรปแทน นั่นก็คือเอ่อผลักภาระนี้ไปให้ยุโรป แล้วก็บอกว่าจะถอยออกมา แต่ความเป็นจริงถอยหรือเปล่าเราก็ต้องตามดูนะคะ ข้อสังเกตสถานการณ์ช่วงนี้มีการเตรียมเสนอชื่อรัฐมนตรีของเยอรมันนะคะ ให้เอ่อไปรับตำแหน่งเป็นประธาน ยู เอ็น คนนี้เป็นผู้หญิงสายเหี่ยว จะสำเร็จหรือไม่ก็ต้องตามดูอีกที ยุโรปต้องการอะไร ต้องการเข้าไปมีบทบาทในเวทีโลกเบ็ดเสร็จมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเชื่อถือและปล่อยให้สหรัฐมีบทบาทนำ เขาต้องการแข่งกับสหรัฐใช่หรือไม่ เพราะตอนนี้สหรัฐเหมือนกับไม่ยอมลงจากบัลลังก์เจ้าโลกนะ ไอ้สไตล์กินรวมไม่กินแบ่งของสหรัฐนี่แหละค่ะ ทำพันธมิตรทำบริวารก็เจอกระเจิงหมด ตอนนี้มันก็ ค่อนข้างเป็นที่น่าสังเกตค่ะ มาครงดูเหมือนจะเป็นแกนหลักนะคะในการส่งเสริมให้ยุโรปถอยห่างจากสหรัฐให้หันกลับมาดูแลและก็พึ่งตัวเองอย่างจริงจัง ยุโรปควรซื้ออาวุธที่ยุโรปผลิตไม่ใช่หนุนแต่อาวุธของสหรัฐดำเนินนโยบายที่เป็นอิสระไม่ขึ้นกับผลประโยชน์ของวอชิงตันอย่างที่เป็นมา แหมขนาดนั้นนะทำได้จริงหรือ ปัญหาก็คือจะทำสำเร็จได้อย่างไร เพราะว่ามีความเห็นต่างกันมากเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ทั้งด้านเศรษฐกิจ การเมืองและการทหาร การแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆก็คิดไม่เหมือนกัน บางคนก็ตามวอชิงตันนะคะ ซึ่งก็ไม่มีหลักประกันว่าจะทำให้ยุโรปฟื้นฟู เพราะสหรัฐที่ผ่านมามีแต่สูบ สูบเอาผลประโยชน์จากยุโรป และยุโรปก็ลงทุนไปนับสิบสิบปี แต่กำลังถูกเขี่ยออก ทรัมป์สหรัฐกำลังจะรินรวบหมด ผลประโยชน์ในยูเครน ก็เลยมีการแข่งข้อ มีการสวนทาง แต่อีกแนวความคิดหนึ่งก็มองกันว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดกัน แบ่งกัน หรือจริงๆแล้วก็คือให้อเมริกาได้มีโอกาสถอย และให้โอกาสทางฝั่งยุโรปขึ้นมาเป็นแกนนำในการทำศึกกับรัสเซียต่อไป ปัญหาคือความหวังที่จะเป็นอิสระจากสหรัฐของยุโรปจะสำเร็จได้หรือไม่ เพราะมันเห็นต่างกัน และอยู่ในสถานภาพทางเศรษฐกิจที่แสนจะเปราะบาง ภายใต้การผลักไสของทรัมป์ให้ยุโรปไปแบกภาระทางการทหารในยุทธศาสตร์ทำลายรัสเซียต่อ ทั้งๆที่ยุโรปนี่บักโกรกแล้ว ปัญหาภายในประเทศก็เพียบ กำลังหลักของ อี ยู ตอนนี้ก็คืออังกฤษฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลีดูเหมือนจะพายเรือหนีจากหลายประเด็นแล้ว มีแต่โปแลนด์ยังมั่นใจว่าทรัมป์ไม่ทิ้งนาโต้จริง จึงกร่างท้ารบกับรัสเซียทุกวันค่ะ มาลุ้นกันต่อไปว่าทรัมป์จะสำเร็จไหมกับแผนสันติภาพแค่ สามสิบ วัน พอให้ได้หน้าตา ไม่ต้องพูดถึงสันติภาพถาวร ซึ่งไม่มีทางเป็นจริงแน่นอน เพราะรอบใหม่จะขยายเป็นศึกนาโต้รัสเซียแน่นอน